ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้ามื้อวันอังคารเนาะครับเนาะ ตอนเช้าวันอังคารนะครับเอาเฮามาเบิ่งผลหวยลาวพัฒนาออกก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับรอบวันจันทร์นะครับเนาะ วันจันทร์ที่ สิบหกนะครับ ตุลาคมนะครับสองห้าหกหก ลาวพัฒนานะครับ เลขที่ออกนะครับเนาะ หนึ่ง สี่เก้านะครับ สอง สี่ สองสี่แปดนะครับหนึ่งสี่เก้าสองสี่แปดนะครับ ครับส่วนเลขท้ายสองตัวบนนะครับออกสี่แปดนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับออกเก้าสองนะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี มีผู้โชคผู้หมานมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ครับนี่ครับผลหวยลาวออกเมื่อคืนเนาะครับเนาะ คืนวันจันทร์นะครับ ที่สิบหกตุลานะครับสองห้าหกหกนะครับลาวพัฒนาเลขที่ออก หนึ่งสี่เก้าสองสี่แปดนะครับ ครับส่วนเลขท้ายสองตัวบนก็สี่แปดนะครับส่วนเลขล่างออกเก้าสองครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีสิพามาตามนะครับ ลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับของเซียนนาดีนะครับก็ เขาแต่เลข <coughs> เลขวิ่งนะครับเนาะ เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ ครับเขาเลขวิ่งนะครับ ก็เสียแต้มเดียวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เรียก เรียกออกเก้าสองนะครับเซียนนาดีก็ให้พี่น้องเฮานะครับติดสองอยู่นะครับแต่ว่าบ่มีสองเก้านะครับเนาะ มีแต่สองเจ็ดกับสองแปดนะครับก็เสียด เสียดแต้มอีกตามเคยนะครับ ครับ ครับเรามาตามต่อกันรอบใหม่อีกนะครับเนาะ ตามต่อกันรอบใหม่นะครับ ให้หวยรัฐบาลไทยนะครับเน้นๆ เก้าสองนะครับสองเก้านะครับ มาออกหวยลาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับเป็นที่น่าเสียดายนะครับ แต่เซียนนาดีก็บอกลงอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับ ว่าหวยรัฐบาลไทยนะครับของเซียนนาดีนะครับ ถ้าบ่เข้านะครับมันจะหลุดเป็นเลขลาวทันทีนะครับก็เข้า มาเข้าของเลขลาวอีหลีนะครับ ครับเรามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ กับลาวพัฒนาของเซียนนาดีเนาะครับเนาะ เอาสู่ต่อกันอีกครับพี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายรูดนะครับก็ได้คือเก่านะครับ เลขวิ่งของเซียนนาดีกับเขานะครับเพราะว่าเซียนนาดีก็ได้แต่เลขวิ่งนะครับเนาะ ได้แต่เลขวิ่งนะครับ เอาเอาหมึกสีไม้กันนะเปลี่ยนสีหมึกกันนะ วันพุธนะครับ วันพุธที่ สิบแปดนะครับเนาะ วันพุธที่สิบแปดตุลาคม ครับสองห้าหกหก ลาวพัฒนานะครับ สีถือสโลกนะครับสีเขียวนะครับ ที่สืกถือสโลกกับของเซียนนาดีนะครับ ครับสายวิ่งสายรูดนะครับไม่ควรพลาดนะครับ วิ่งรูดนะครับ สองกับสี่นะครับ วิ่งรูดสองกับสี่นะครับจับคู่นะครับ สองเจ็ดนะครับ สองหกนะครับ สองสี่นะครับ แล้วก็ สองห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้สี่คู่คือเก่านะครับ เอารอบเบิ่งตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับรอบนี้เซียนนาดีจะให้พี่น้องเฮานะครับ เน้นๆแค่สองหางเท่านั้นนะครับเนาะ ให้พี่น้องเฮาเน้นๆแค่สองหางนะครับ ครับเลขวิ่งเด่นสองนะครับร่องสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่นสองรองสี่นะครับ เด่นให้พี่น้องเฮานะครับ สองเจ็ดนะครับแล้วก็ สองสี่นะครับตัวนี้ ตัวร่องก็ว่าธรรมดานะครับถ้ามันออกออกได้คือเก่านะครับเพราะคัดออกมา ให้พี่ให้น้องเฮา สุดๆแล้วนะครับ ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ <coughs> ครับวันพุธที่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกหกลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ วิ่งลูดที่สองนะครับกับสี่นะครับเด่นสองนะครับ จับคู่สองเจ็ด สองหก สองสี่ สองห้านะครับ ครับ เด่นให้พี่น้องเฮาสองคู่นะครับก็มีสองเจ็ดกับสองสี่นะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาปังๆ โชคๆมันๆไปนำกันนะครับ เอาเซียนนาดียังมั่นใจนะครับว่ามาอยู่คือเก่านะครับเลขวิ่งสองนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคน โชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับ <coughs> ครับรอบที่แล้วนะครับสายวิ่งสายหลุดก็ มีผู้โชคผู้มันอยู่นะครับ เพราะว่าเซียนนาดีก็บอกให้วิ่งเอานะครับ <coughs> วิ่งความหมายเฮาบ่หาแต่เล่นหนักนะครับเฮาเอาวิ่งพอดึงทุนคืนเนาะครับเนาะก็บ่ได้หลายนะครับได้แต่ทุนคืน ก็ยังดีบ่ขาดทุนนะครับ ครับรอบนี้นะครับก็มา สู่กันต่อนะครับเนาะ ครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาสุขสุขคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อและที่สำคัญก็ขอให้มีโชคมี หมานมี เฮงไปนำกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ